อ่ะ โอเคนะครับโหวันนี้เสื้อลายมาเชียร์นะครับ <laughs> ไม่เห็นภาพตัวเองในกล้องนะครับเพิ่งมาเห็นภาพตัวเองนะครับก็สวัสดีนะครับสำหรับคลิปนี้ที่อัดก็วันที่12นะครับแต่ว่าคนที่ได้รับชมอยู่นะครับวันนี้ก็วันที่13กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสวัสดีวันปีใหม่ไทยวันสงกรานต์ด้วยนะครับก็ใครที่ถึงบ้านแล้วใครที่แบบออกไปเที่ยวแล้วอะไรเงี้ยครับก็ขอให้แบบมีความสุขกับในช่วงนี้นะครับสงกรานต์นะครับใครจะเล่นน้ำเล่นอะไรก็นะครับก็เอาให้มันพอดีอะครับอย่าให้มันเยอะเกินดื่มแอลกอฮอล์อะไรอย่างนี้ก็ระวังกันด้วยนะครับก็ นะครับเป็นห่วงนะครับเป็นห่วงทุกคนเพราะว่าสงกรานต์นะเนาะวันหยุดยาวทีไรก็มีอุบัติเหตุหรือว่ามีเหตุการณ์อะไรที่มันแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีเหตุการณ์อะไรไม่ดีอ่ะมันชอบมาเสมอเลยนะครับ มันก็ต้องมีบ้างนะเพราะมันเป็นเทศกาลใหญ่แล้วก็อยู่กับคนเยอะอะไรเงี้ยครับก็ระวังตัวระวังตัวกันด้วยแล้วกันนะครับไม่อยากให้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะผู้ได้รับชมหรือว่าใครก็ตามนะครับที่อยู่ในสถานที่คนเยอะๆหรือว่า อยู่กับบ้านอะไรเงี้ยแล้วก็แบบ ต้องมาเจออะไรไม่ดีในช่วงวันหยุดยาวอะไรอย่างนี้นะครับก็โอเคนะครับวันนี้ผมก็โอเค เลิกงานยามดีได้อยู่บอสักทีนะครับได้ทำงานที่บอสักทีก็โอ้โหหลังจากไม่ได้ทำงานที่บอมานานครับแต่จริงก็ไม่นานส่วนใหญ่ก็ทำงานที่บอแหละนะครับแต่ก็ช่วงนี้ฉุดโจบ่อยนะครับทำงานนอกสถานที่บ่อยนะครับแต่ว่าวันนี้ได้มาทำงานนะครับวันนี้ก็ งานแปลกนะครับปกติแล้วผมจะได้รับ ถ้าเป็นส่วนใหญ่งานประกอบก็จะเป็นส่วนของงานที่เป็นเครื่องจักรที่เป็น home product ของผมนะครับแต่ว่าอันนี้ก็ไปทำเป็น maker นะครับก็เหมือนกับว่าทางงาน maker ที่ผมทำอะไรเงี้ยมันไม่ค่อยทันสักเท่าไหร่ก็เลยให้ผมไปช่วยด้วยนะครับก็นั่นแหละนะครับ วันนี้ก็ทำงานก็โอเคแหละด้วยความที่เราชอบอาชีพงานช่างเนาะนะครับพอได้ทำงานช่างก็รู้สึกว่าเฮ้ยดีดีนะครับชอบมากนะครับทำเรื่อยๆทำเยอะๆก็โอเคนะครับ อ่ะแล้วก็วันนี้ตามจริงผมเห็นตั้งแต่เมื่อวานกับช่วงหลายวันนี้แล้วแหละแต่จริงๆเห็นประมาณนึงแล้วแหละนะครับก็คือหลังจาก MV ท่าทองซาวนะครับที่ออกมามันก็จะมีแบบ นางเอก MV ใช่ไหมที่เขาจะชอบเรียกกันว่าอีกี้อะไรเงี้ยครับ ผมจำไม่ได้แล้วว่านางเอก MV ชื่ออะไรนะครับแต่ก็นั่นแหละครับก็เป็นไวรัลดังขึ้นมาเลยนะครับคนก็แห่แบบคนที่แบบขุดรูปที่เคยแต่งตัวในสมัยแบบ Y2K อะไรเงี้ยแล้วก็มาลงรูปกันนะครับ ทนกระแสสังคมไม่ไหวนะครับผมก็ทำมาแล้วนะครับขึ้นรูปให้ดูนะครับ <laughs> ก็เป็นรูป ในเฟซเก่าผมนะครับจริงๆอ่ะถ้าได้กลับไทยมันน่าจะมีรูปสมัยผมทำตั้งแต่ไฮไฟอ่ะน่าจะยังอยู่เพราะว่าคอมไม่ได้เปลี่ยนนะครับฮาร์ดไดรฟ์น่าจะดึงมาได้นะครับ แต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ายังอยู่หรือเปล่านะครับไฮไฟก็จำไม่ได้แล้วว่ารหัสอะไรนะครับถ้าไปดึงรูปได้มันก็ได้จะได้แค่รูปโปรไฟล์ล่าสุดใช่ไหม รูปเก่าก็คงจะไม่ได้แล้วนะครับ ก็นั่นแหละไปลงรูปไปดูรูปโปรไฟล์ของ Facebook ตัวเองมาเลย <laughs> เห็นรูปแล้วมันตลกอะครับคือแบบเด็กเฮอร์มอย เฮอร์มอยจริงๆนะครับ สมัยนั้นเราไม่ได้คิดอะไรเงี้ย เฟซบุ๊กมันเพิ่งมาอะไรเงี้ยลงรูปอะไรแบบเฮ้ยเราคิดว่าถ่อเราคิดว่าเท่อะไรเงี้ยเราก็ถ่ายลงไปนะครับมาดูสภาพตัวเองตอนนี้คือแบบโอ้กูทำไปได้ยังไงวะเนี่ยนะครับ ก็นะครับหล่อเท่กันเต็มเฟซเลยนะครับช่วงนี้เห็นกันเยอะมากนะครับก็โอเคอย่างน้อยนะครับ ช่วงสงกรานต์นี้เราก็จะได้มีอะไรทำนะเหมือนเช่นแบบเฮ้ยบางทีเรารอญาติผู้ใหญ่เราไปรดน้ำดำหัวอะไรเงี้ยมีอะไรรอก็เอาไปหาขุดรูปเก่าๆอะไรเงี้ยมาลงเฟซอะไรอย่างงี้ก็ได้นะครับมาแชร์กันว่าตอนสมัยเราเฟี้ยวๆเนี่ยโอ้โหหัวตั้งเนี่ยเป็นยังไงอะไรเงี้ย <laughs> นะครับก็ประมาณนี้นะครับ ก็อีกครั้งหนึ่งนะครับขอสวัสดีวันปีใหม่ไทยนะครับวันที่ได้รับชมอยู่วันนี้คือวันที่13นะครับเมษายนนะครับแต่ว่าของผมก็ยังวันที่12อยู่นะครับในวันที่อัดนะครับก็ขอให้ทุกคนนะครับสุขภาพแข็งแรงในวันหยุดนะครับแล้วก็เที่ยวให้สนุกสุขสันต์กันไปเลยนะครับเต็มที่ก็ขอให้มี limit นะครับ ไม่ใช่ว่าเต็มที่แล้วเอาแบบไม่มี limit นะครับเดี๋ยวชีวิตจะใช้ไม่ถึง100นะครับ ก็โอเคนะครับประมาณนี้แล้วกันส่วนตัวผมนะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับวันนี้สวัสดีครับ